Audio Jungle.
นี่ทาง ทีมข่าวมาขอ สัมภาษณ์นิดนึงนะครับกับเอี้ยวกับเกลืองคะแนนที่ท่วมท้นในวันนี้ครับผมมีอะไรจะบอกประชาชนในการขอบคุณครั้งนี้ครับ
ครับ ขอสวัสดีพี่น้อง เอ่อชาวเกาะยอที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้ผมเองก็รู้สึก ดีใจมากครับที่พี่น้อง ให้ เกียรติให้โอกาสผม ให้กำลังใจผมมาโดยตลอด โดย คะแนนที่ได้มา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า คะแนน ซึ่งถือว่าเป็นคะแนนที่สูงมากสำหรับอบตเล็กๆของตำบลเกาะยอ ผมเองจะนำความรู้สึกตรงนี้ของพี่น้องชาวเกาะยอที่ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้เคยพูดกันไว้ ว่าสี่ปีเนี่ยเกาะยอต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น ทุกคนต้องได้รับสิทธิเท่าเทียมกันทุกคน นะครับ
ครับท่านครับมีอะไรที่จะขอบคุณประชาชนครับผม
ก็ ขอขอบคุณพี่น้อง ชาวเกาะยอนะครับ ที่เป็นกำลังใจ ที่ สนับสนุนผมมาโดยตลอดนะครับโดยเฉพาะ พี่น้องทุกหมู่ทุกครอบครัวนะครับที่ ไม่ว่าจะเดินช่วงเดินรณรงค์หาเสียงไม่ว่าจะช่วง ปราศัยผ่านเฟซไลฟ์พี่น้องก็ให้ความสนใจให้ทุกความห่วงใยทุกคะแนนเสียงจะทำงานให้เต็มที่ครับสวัสดีครับ
ครับท่านครับมีอีกนิดนึงที่คำถามที่นักสื่อมวลชนอยากทราบนะครับท่านครับเกาะยอเราจะมีแลนด์มาร์กในอนาคตที่โดดเด่นเป็นอย่างไรบ้างครับผม
ครับ เกาะยอ ซึ่งเหมาะสำหรับเมืองท่องเที่ยว เพราะฉะนั้น การทำเมืองท่องเที่ยวให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวเกาะยอให้มากขึ้นกว่านี้หนึ่งต้องมีจุดเที่ยว หมายถึงต้องมีจุดสนใจเช่น ที่หาดทรายเทียมที่จะทำเป็นแลนด์มาร์คของเกาะยอ ที่ตรงนั้นน่ะ จะมีทั้งการออกกำลังกายจัดงานประเพณีหรือ ค้าขายนะครับ ตรงนั้นเราได้รับการสนับสนุนจากกรมโยธาธิการและผังเมือง ประมาณแปดสิบกว่าล้าน
ครับผมนะครับครับสวัสดีครับผมครับ
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ